5 ราศีเสน่ห์แรงรับวาเลนไทน์นี้จะเป็นคุณหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่โค้ชตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะนำมาฝากกันทางหน้าจอแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่โสดนานเกาะคานแน่นมากความรักระยะไกลนะคะ ต้องการให้ลูกค้าโอนไวแฟนเปย์หนักมากเข้าไปอธิษฐานจิตนะคะ เข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชหรือที่โคชพลอย29ค่ะ แล้วก็บอกกับโค้ชนะคะว่าบูชาอินคู่ค่ะ เมื่อบูชาแล้วโค้ชจะบอกคาถาและวิธีบูชาให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ การที่เราจะเป็นคนที่ บังเกิดมหาเสน่ห์เนี่ยไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากเป็นที่รักเหมือนพระอานนท์นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ให้ค่ะ เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะคะ พระอานนท์เนี่ยคือ สาวกของพระพุทธเจ้าที่มีความใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด แต่กว่าจะได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็คือองค์สุดท้ายของรุ่นเลยนะคะ องค์ของพระอานนท์เนี่ยมีจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของการเสียสละ แล้วก็ถวายงานรับใช้พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็เป็นที่รักคอยประสานงานให้กับทุกๆคนเลยที่จะมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้าค่ะ 5 ราศีเสน่ห์แรงสิงห์มิถุนตุลกันพิจิกกดแชร์ไปเลย